JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ท่านใดชื่นชอบเป็นบ้านสไตล์บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ยุคเก่านะคะ แปลงนี้ค่ะมาแบบคล้ายโปรโมชั่นนะคะ เพราะว่าทางด้านผู้ขายนะคะ เขาได้ปรับลดราคาค่ะ จากเดิมขายอยู่ 1,120,000 บาท ไม่รวมโอนนะคะ ต่อรองกันได้ แค่นั้นไม่พอค่ะ ปรับราคาลงมาให้นะคะ เหลือเพียง 1,050,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 67 ตารางวา 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ห้องโถง 2 ห้องนอนชั้นบนนะคะ และมีโถงหน้าห้องด้วยค่ะ พิกัดอยู่หมู่บ้านปงแสนทอง อำเภอเมืองนะคะ แถวเขลางนครนะคะ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ท่านสามารถนัดชมพื้นที่ได้นะคะ อยู่ในจังหวัดลำปางแต่ก็ยังอยู่ใกล้กับแยกเชียงใหม่ด้วยค่ะ สามารถสอบถามรายนัดชมแปลงจริง หรือคุยรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อทักเข้าไปตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ